ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมก็จะมา PVP กันตามในอนิเมะอีกแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับคู่ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นมาดาระ VS กับฮาชิรามะนั่นเองนะครับทุกคนครับเป็นไงคู่ปรับตลอดกาลนะครับทุกคนครับแล้วนี่เนี่ยพวกผมก็แต่งตัวกันมาเนาะทุกคนลองให้คะแนนกันดูหน่อยนะครับว่าในการแต่งตัวเนี่ยให้กี่คะแนนนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ในการแต่งตัวก็จะประมาณนี้เลยเนาะ <laughs> คือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกันอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> เรามาส่องคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าครับทุกคนครับหลังจากที่ผมได้ลง spoil ไปนะครับ นี่เลยบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหเดือดแน่นอนนะครับบางคนบอกเชียร์ฮาชิรามะนะครับบางคนก็บอกว่ามาดาระชนะแน่นอนนะฮะอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเดือดอย่างที่ทุกคนเชียร์กันหรือเปล่านะฮะและนี่เนี่ยนะครับก็คือคอมเมนต์น้องๆทั้งหมดนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับทุกคนครับเรามาพูดถึง story กันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนครับก็คือว่า2คนนี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกันอยู่แล้วนะครับแต่มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่จำเป็นเนาะที่จะต้องมาแบบฆ่าฟันกันนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มาเป็นโฮคาเงะเนาะโฮคาเงะได้มีหมู่บ้านเป็นของตัวเองกันแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมาดาระก็เกิดความคิดอีกแบบหนึ่งเนาะก็ได้ออกจากหมู่บ้านไปหลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ปีนะครับก็กลับมาพร้อมกับก้าวหางเนาะทุกคนกลับมาถล่มหมู่บ้านนะครับฮาชิรามะเนี่ยก็เป็นโฮคาเงะเนาะที่ดูแลหมู่บ้านเนี่ยเหมือนกับว่าอุดมการณ์ของมาดาระเนี่ยจะใช้อ่านจันทราเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปอยู่ในโลกแห่งความฝันนะครับทุกคนครับ มันเป็นคำหลอกล่อของคางูยะนั่นแหละทุกคนครับมาดาระเขาก็เลยคิดไปแบบนั้นนะฮะแต่จริงๆอ่ะฮาชิรามะเขาไม่ได้คิดแบบเดียวกับมาดาระนะเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับมันไม่ถูกต้องเนาะและในเมื่ออุดมการณ์มันไม่ตรงกันเนี่ยก็เลยต้องมาฆ่าฟันกันเหมือนเดิมนะฮะทุกคนครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ story ของทั้งสองคนนี้นะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะทุกคนครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูของที่เราใช้ในการ PVP กันหน่อยนะทุกคนของที่เราใช้ในการ PVP นะครับผมเนี่ยก็จะเล่นเป็นไม้เนาะเป็นพวกไม้ทั้งหมดในเกมเลยครับแล้วก็จะใส่เป็นพวกกระบวนท่านะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็มีอาวุธด้วยเนาะมีดาบครับ ประมาณนี้แล้วก็ของมาดาระเนี่ยของมาดาระก็จะมีหลายอย่างเลยครับมีคาถาไฟมีคาถาลวงตานะครับมีลิมโบมี <laughs> เยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะทุกคนครับก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่พูดเยอะนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนก็คือว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปดูเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด2คนนี้เนี่ยเขามา PVP กันเลยดีกว่านะครับนี่เป็นไง โคตรชอบเลยนะมันดูแบบตำนานมากเลยนะ2คนเนี้ยเวลามาสู้กันครับนี่โคตรเท่ โอเคฮะทุกคนฮะมารอบแรกเนี่ยผมจะไม่เปิดโหมดนะครับแต่บอกไว้เลยว่าถ้าไม่เปิดโหมดฮาชิรามะกับมาดาระเนี่ยฮาชิรามะงานหนักแน่นอนครับงานหยาบแน่ๆ <laughs> ถ้าไม่เปิดโหมดเนี่ยฮาชิรามะงานหยาบแน่นอนครับทุกคน ไม่เปิดก่อนเลยครับมาดีมาดาระ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกันอะเป็นไง นี่ไงโอ้โหโอ้โหคาถาไฟอือหือลิมโบโอ้โห โอ้โหโอ้โหมาเป็น combo โอ้โหงานหยาบจัดงานหยาบจัดเลยงานหยาบจัดเลย โอ้โห มาดาระ PVP โอ้โหเห็นใจเพื่อนหน่อยเห็นใจเพื่อนหน่อยเหอะ เพื่อนไม่ได้มีคาถาลวงตาเหมือนมาดาระนะเพื่อน เห็นใจเราบ้างเฮ้ยเอาแล้วดง เข้าดงซูซาโอ้โหตายแล้ว อ้อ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 เจ็บนะเจ็บนะมาดาระ มาดาระเจ็บนะเว้ย เนี่ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มา หลบก่อนนั่นแน่ ไปเลย ไม้เลื้อยลูกพ่อเฮ้ยไปที่อื่นก่อนโอ้โหไม่ทันว่ะโดนเคาน์เตอร์อีก โอ้งานหยาบ สู้ยากสู้ยากสู้ยากมากทุกคนสู้ยากมาก อู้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 มาดาระอ๋ออ๋อเพื่อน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 รักเพื่อนรักเพื่อนรักใจเย็น ใจเย็นนะเพื่อน เพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนมาเป็น combo เลยอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็โกงเกินไปแล้ว โอ้โหเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกันอือหือ เออเหอ สู้ยากครับทุกคน สู้ยากมากถ้าเป็นในเกมเนี่ยไม่ไหวครับฮาชิรามะคือหลายๆอย่างเนี่ยมันในเกมเนาะก็เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าในเกมเนี่ยพวกตระกูลที่เป็นเนตรหรือเป็นอะไรพวกเนี้ยที่มีพวกคาถาลวงตามีซูซานโออ่ะมันโกงอยู่แล้วนะครับทุกคนครับ <laughs> คือเกมนี้เนี่ยคุณกบเนี่ยเขาเอียงนะทุกคนเขาเอียงไปทางเนตรซะมากกว่านะครับพวกเซนจูเนี่ยคุณกบเขาไม่ค่อยจะ buff อะไรสักเท่าไหร่เลยนะทุกคนครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอียงไปทางเนตรเนาะจะเอียงไปทางแบบตระกูลอุจิฮะอะไรประมาณนี้ โหคุณกบครับอะไรครับเนี่ยทำเซนจูผมกากไปเลยอะ โอเคฮะทุกคนฮะคือรอบนี้เนี่ยมาเราจะมาเปิดโหมดสู้กันแล้วนะครับทุกคนครับนี่ <laughs> เข้าสู่โหมดแล้วฮาชิรามะเปิดโหมดแล้วไม่ยอมครับไม่ยอมบอกเลยนี่เป็นไงแบกคัมภีร์มาครับนี่เปิดแบบอักขระหมดเรียบร้อยครับมาพร้อมบวก พร้อมบวกอะจังหวะเนี้ยนี่เป็นไง <laughs> พร้อมบวกมากครับ อันแน่มาดาระเขารอตั้งรับว่ะทุกคน นี่รอตั้งรับหรอ นายรอตั้งรับเราหรอ วินี่ไงลิมโบโอ้โหโดนเผาอีก อือหืออือหือมีดวงตาด้วย นี่ โอ้โหมีเคาน์เตอร์ด้วยโอ้โหก็ จะโกงเกินไปแล้วมาดาระ คุณกบครับคุณกบช่วย buff ฮาชิรามะบ้างก็ดีนะ คุณกบ ไปเลยตูลาโชมอน อื้อ แย่งลากไม้แยกลากแยกลากอะไรวะร่างแยก <laughs> อื้ออื้อ โอ้ยมาดาระ โอ้โห โอ้โหสู้โคตรยาก ไปเลยมังกรไม้ ย่า เฮ้ยได้จังหวะแล้ว จังหวะนี้แหละนี่นี่นี่ นี่ มีจังหวะแล้วมีจังหวะแล้ว แดดไปโอ้โหโดนลิมโบอีกโอ้โหโดนอุกกาบาต โกงเกินไปหรือเปล่า โอ้โหมีเคาน์เตอร์ด้วย นี่ ป้องกันไว้ก่อนประตูราโชมอน โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ มีประตูราโชมอนด้วย ไม่ เอาไม้เลื้อยไปกินไอ้มาดาระ ไอ้เพื่อนยาก เออนั่นแหละ โอ้โหสู้ยากจัด สู้ยากจัดจัดทุกคนสู้ยากมาก สู้ยากมาก โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับฮาชิรามะไม่ไหวคุณกบเขาไม่ชอบเซนจูหรือยังไงครับเนี่ยคุณกบ buff แต่แบบพวกเนตรพวกอะไรพวกเนี้ย <laughs> เกินไปครับเกินไป ผมคิดว่านะทุกคนในเกมชินโดเนี่ยคุณกบเขาพลิกแพงตำนานได้เยอะมากเลยนะจากแบบว่าฮาชิรามะเนี่ยโหดกว่ามันก็ไม่โหดกว่าหรอกมัน ยังไงดีอ่ะก็คือในเมะฮาชิรามะมันชนะมาดาระได้นะครับแต่ว่าก็ลากเลือดแหละแต่ในเกมเนี่ย มาดาระชนะฮาชิรามะได้แบบว่า ชิวๆอ่ะทุกคน <laughs> ชิวๆอ่ะครับ คือแบบว่าอะไรที่ในเมะชนะแต่ในเกมเนี่ยแพ้หมดเลยนะคือก็งงเหมือนกัน โอเคนะทุกคนฮะมา เจอกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่รอบนี้เนี่ยก็ทั้งสองรอบก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่รอบนี้เนี่ย มาดาระเนี่ยงัดไม้ตายออกมาอีกแล้วนะครับซูซานโอร่างเต็มนะทุกคน มาดิซูซานโอร่างเต็มก็ซูซานโอร่างเต็มเหรอวะ มา ไม่ยอมสักอย่างอะ ลิมบงลิมโบเหรอลิมบงลิมโบเหรอ ลิมโบเหรอ ตุลาโชบอน เฮ้ยไม่ทันว่ะ ไม่ทันอ๋อซูซานโอร่างเต็ม โอ้ my god อ๋อโอ้โหสู้ได้ให้มันรู้ไปสู้ได้ให้มันรู้ไป มานี่ อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เอ้า เฮ้ย มานี่มาดาระมานี่โอ้โหโดน ลวงตายโอ้โห สุดยอด สุดยอดไปเลย โอ้โหเอาไปเลย1นิ้วโป้งแล้ว2นิ้วโป้งเอาไปเลย เอาไปเลยเรียบร้อยแตกฮาชิรามะแตกแน่ สู้ได้ให้มันรู้ไป โอ้โหเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ลองดูเอาละกันนะครับว่า เกินไปไหม <laughs> มันเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย นี่ประตูราโชมอนเป็นไง ดักหน้าไปดิ ตูราโชมอนดักหน้าไปดิ เนี่ยติมโบไป ไม้ทำงาน อยู่ไหนวะ โอ้โห สุดยอดไปเลยโอ้โหลงมาโดนซูซานโอด้วยสุดยอดไปเลย ขอลบก่อนละกัน <laughs> เกินไปหรือเปล่าคุณกบ คุณกบไม่คิดจะ buff เซนจูให้ผมบ้างเลยเหรอ buff แต่ไอพวกเนตเนี่ย คุณกบ คุณกบ สู้ยากจัดเลยอย่าว่าแต่สู้เลยดีกว่าเหมือนโดนยำอะ เรียบร้อย ยังไงก็สู้ไม่ไหวครับทุกคนครับ สู้มาดาระไม่ไหวนะครับนี่นอนตายโอ้โหหัวทิ่มด้วยเนาะ คือว่า มันชนะไม่ได้หรอกทุกคนคือจะเก่งขนาดไหนก็ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจัดของอิงตามในอนิเมะเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนครับโอเคฮะทุกคนฮะก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่า Bloodline ของฮาชิรามะเนี่ยสู้มาดาระไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าพวกมาดาระเนี่ยมันทำออกมาเยอะมากเลยเนาะแต่ไม้เนี่ยมันทำออกมาน้อยมากแล้วก็ skill ที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนี่ยก็น้อยมากเหมือนกันนะครับทุกคนครับ โอเคฮะทุกคนก็โดนมาดาระตบไปตามนั้นเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่มาดาระมาดาระมาดาระ สู้ไม่ได้ครับทุกคนสู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ไหวจริงๆครับมันโกงเกินไปเนาะมันโกงเกินไปครับ มาดาระแกมันโกงเกินไป แกมันโกงเกินไปจริงๆ